โอเคครับ กราบสวัสดีกันทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่ผมเทนเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมจระเข้นะครับโอเค มา เกมจระเข้มันก็เหมือนเกมเสือเลยนะครับ ผมแอบไปเล่นสัก 2-3 ตาครับเลยเลเวล3นะครับ โอเค นี่มันจะว่ายเร็วด้วยครับ ตอนอยู่ในน้ำมันก็ว่ายเร็ว เร็วปกตินั่นแหละ จระเข้มันว่ายเร็วอยู่แล้วเนาะ จระเข้นะ เฮ้ยทำไมมันเลเวลไม่เท่ากัน ไม่ใช่ดิทำไมมันเลือดไม่เท่ากัน มันเลือด27ใช่ไหม ที่เราเห็นอีกตัวหนึ่งมันเลือด33ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อให้ฆ่าตัวนี้2ตัวให้ฆ่าตัวนี้1ตัว อ๋อ โอเคก็จะฆ่าทำไมไม่รู้ครับฆ่าไปก่อน โอเค มันหนีเราโหจะฆ่ายังไงวะ ไม่อยู่ในน้ำนะจ้า มันขึ้นไปบนบกครับ นี่อยู่นี่ ไม่ แกหนีไม่พ้นหรอก โอ้มันวนอะโอ้ยมันวน เพราะมันมีการเรียกพวกด้วยนี่ท่านผู้ชมผมเพิ่งสังเกต นี่ครับนี่การเรียกพวก แต่มันมีจระเข้2ตัวผมว่ามันต้องเป็นการเรียกพวกแน่เลย มันหนีไปไหน โอเค เกมเสือผมจะไม่รีวิวนะผมไม่ติดบั๊ก ผมติดบั๊กเดินไม่ได้ผมเลย จะเลิกเล่นเกมเสือแล้ว ผมจะเล่นเกมจระเข้ดีกว่า มันหนีไปไหนวะโอ้โหฆ่ายากฆ่าเย็น กูจะโอ้โห มันจุกเก่งจังวะ นี่จุกเก่ง นี่ตายมันจะจุกเก่งแค่ไหนก็สู้ผมไม่ได้ ฆ่าได้ไป1ตัวแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย อ๋อรู้แล้วทำไมเลเวลมันถึงขึ้น ต้องอันนี้เต็มถึงจะขึ้นนะครับ ผมเพิ่งสังเกตเลเวลดูดีเลเวล4เฉยเลย อันนี้มันก็ลดลง อีกตัวหนึ่งถ้าฆ่าครบมันจะเป็นยังไงล่ะต้องฆ่าม้าลายอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม ตัวเมื่อกี้นี้มันเลือด27อันนี้29เดี๋ยว เหนื่อยจระเข้เหนื่อย จระเข้ ไปวิ่ง แต่มัน หนีไปไหนเอาลงน้ำอย่างนี้เสร็จดีครับ ก็เสร็จดีครับมันเร็วจังวะครับ ในน้ำมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอครับ ไปดีกว่าโอ้ต้องเสียเวลา อย่าเล่นเว้ย นี่แน่ นี่แน่11 11เออมันเหลือ11ฆ่ามันให้ตาย ฆ่ามัน นี่เอาเลือดเหลือ4นี่ ตาย โคตรอร่อยเลย โอเค ครบแล้วต่อไปฆ่าม้าลาย ม้าลายมันอยู่ที่ไหนล่ะ เฮ้ยม้าลาย ม้าลายมันหายากกว่า ท่านผู้ชม เห็นแต่ไอตัวนี้น่ะ ม้าลายมันอยู่ไหนขอพักก่อน เฮ้ย ตัวอะไรวะเดี๋ยว ผมเห็นตัวอะไรด้วย แผนที่ผมเห็นตัวแปลกๆท่านผู้ชมแล้วไม่ใช่ม้าลาย เดี๋ยว นั่นน่ะเห็นไหม ดูแผนที่ดูครับ มันคือตัวอะไร หมาจิ้งจอกเหรอ อุ้ย107ด้วย เลือดเฮ้ยเอาสู้เหรอ สู้เหรอครับสู้เหรอครับสู้เหรอครับใครกลัวครับ ใครกลัวครับใครกลัวเหรอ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 ครับ เฮ้ยคนจะตายท่านผู้ชม โถเอ้ยผมตายถ้าไม่ฉุบ อ้าวออกเฉยเลย เฮ้ย เข้าใหม่เข้าใหม่ โอเค ก็ผมจบคลิปเลยดีกว่า โอเคครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ